อืม ใช่ไหมครับ
919
<laughs> นานเหมือนกันเนาะกันยาเนาะ กันยาตุลาพฤศจิกามกราจะเข้ากุมภา บาง
หน้าตูม
อืมเช็คให้หน่อยเนาะครับเนาะดีใจไงดำมากไหมโอ้ นี่ไง <laughs> โอเคครับ มาเช็ครถนะครับ ครับผม
บางคันแต่งมาอะไรเงี้ยแต่งเครื่องมันก็โทรมไปมาก
ครับใช่
โทรมเร็วกว่าเดิม
จริงนะครับเนาะ อย่างเราไม่ได้ไปแก้ไขดัดแปลงเนาะ
ครับ
เรามันอายุเยอะไม่ใช่เด็กมันก็เลย น่าจะใช้อืม
ดู
ถึงแม้มันจะใช้ดีแต่ต้องเพราะมันอยู่ภายในเราก็ไม่สามารถเห็น
ดูด้วยตาได้
เหมือนโซ่ด้วยตาเนาะอืม
ใช่ใช่ ต้องถอดดู
ครับ
ถอดเช็ค
อืม ตอนนั้นไปธุระไปดูโคมเนาะไปขาดกลางทางโอ้ยเราก็เป็นไรเนาะปรากฏว่ามันก็แหลกแล้วเนาะ นี่ไงโอ้ สภาพ
ร้าวแล้ว
ร้าวเลยครับ
ครับพี่ฉีก
แพงไหมครับเส้นต่อเส้นหนึ่ง
เส้นละ400กว่าบาท
เหรอ ดูมันยังไงบ้างดูสภาพของช่างในสายตาช่าง
ก็ถ้ายังไม่สะดวกวันนี้ รอบหน้าอาจจะได้
โอเคเนาะให้พี่เปลี่ยนเป็นอย่างๆก็แล้วกันนะครับเนาะ
ได้ได้วันนี้ก็จะมี
ครับครับผม
ก็ ตัวนี้ก็เริ่มหลวมแล้วพี่
อืม ในหน้ามันเหมือนกระตุกกระตุกเวลามันมีผลใช่ไหมครับเวลา
อันนี้เวลาสตาร์ท
อ๋อเหรอ
ตัวนี้เวลาสตาร์ทเครื่อง
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับหลวม
เวลาสตาร์ทเครื่อง
อันนี้แจ้งไว้ก่อนดูถอดมาแล้วเห็นนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราแจ้งพี่ไว้ก่อนเนอะ
ครับ ได้ได้อันไหนที่แจ้งพี่ได้พี่จะได้
ครับ
รับเอาไว้เพื่อความเหมาะสมเนาะครับ
มีสายพานฝาครอบแล้วก็ผ้าเบรกหลังนะครับ
โอเค
ประมาณนี้
อันนี้ชุดนี้ที่จะต้อง
ต้องซ่อมบำรุงใหม่
แนวโน้มซ่อมบำรุงใหม่เนาะโอเค
บำรุงต่อไปบำรุงวันนี้ก็จะมีน้ำมันเครื่อง
ครับ
น้ำมันเฟืองท้ายแล้วก็เดี๋ยวผมจะประเมินซีลโช้คให้
อืม ได้
ครับ
แล้วก็
อันนี้กองเปลี่ยนรอบนี้เลยนะครับ
ได้เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลย
เดี๋ยวผมประเมินราคาให้ก่อน
อืม รอบแล้วเห็นช่างเข้าเติมน้ำมันอะไรในนี้ให้
อ๋อน้ำยาล้างหัวฉีด
มันดีใช่ไหมครับ
ดีครับ
อืม
แต่ว่าวันนี้สินค้าหมด
โอเคไม่เป็นไร
รอบหน้าก็ได้
ก็ได้ได้ได้
ครับ
โอเคงั้นก็ดูตามที่ช่างเห็นว่าเหมาะสมนะครับเนาะ
ถ้าพอไม่พอยังไงก็เปลี่ยนยางหน้าไปวันนี้เลยก็ได้ครับ
อืม ได้ได้ได้ถ้าตังค์พอเพียงจะได้เพียงอย่างหน้าไปเลย
ครับ
ขอบคุณช่างโอเคเชิญเราสบายนะครับขอบ
ช่วยประเมินราคาให้หน่อยเลย
ได้
น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายแหวนรอง กรองอากาศ ซีลโช้คสองข้างแล้วไม่เพียงพอนะ